ช่วงเย็นของวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุไฟลุกไหม้ป่าหญ้าอย่างรุนแรงในพื้นที่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ จนควันดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า และเปลวเพลิงในลุกไหม้ลามเข้าสู่พื้นที่ทางการเกษตรของพี่น้องประชาชน เป็นบริเวณกว้างเสียหายหนักกว่า สามร้อย ไร่ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่นำรถบรรทุกน้ำจากเทศบาลตำบลวังโป่ง สอง คัน อบต.วังโป่ง หนึ่ง คัน และเทศบาลตำบลท้ายดงอีก สอง คัน พร้อมเจ้าหน้าที่ดับเพลิง รุดไปที่เกิดเหตุเข้าฉีดน้ำสกัดเพลิง ที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง ประกอบกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว และมีลมพัดตลอดเวลา ซึ่งใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมงครับ จึงสามารถควบคุมสถานการณ์ได้สำเร็จ สอบถามนายสิทธิพรสุขศรีฟันพนักงานดับเพลิงของเทศบาลตำบลวังโป่งบอกว่า หลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านทางเจ้าหน้าที่เร่งนำรถบรรทุกน้ำออกสนับสนุนภารกิจดับเพลิง โดยมีการแบ่งพื้นที่เข้าทำงาน เพื่อควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามเข้าสู่แหล่งชุมชน โดยเบื้องต้นพบว่าพื้นที่ไร่นาถูกไฟเผาวอดเสียหายมากกว่า สามร้อย ไร่ รวมไปถึงสวนมะม่วง สวนป่ายูคาลิปตัสอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง นอกจากนี้ยังพบว่ากระท่อมของชาวสวนรายหนึ่ง ก็ถูกไฟไหม้เสียหายวอดทั้งหลัง ส่วนสาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าต้นเพลิงมาจากที่ใด โดยที่เบื้องต้นจะทำการสำรวจและตรวจสอบความเสียหายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาครับได้รับแจ้งจาก ชาวบ้านนะครับหมู่ สิบสามนะบอกว่ามีเพลิงไหม้เป็นบริเวณกว้าง นะครับก็เลยประสานขอรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลวังโป่งนะครับสองคันอบต.ตำบลวังโป่งหนึ่งคันแล้วก็เทศบาลตำบลท้ายดงสองคันนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับมาช่วยกัน ควบคุมเพลิงนะครับที่ไหม้มาจากฝั่งนู้นนะครับ คาดว่าน่าจะประมาณหลายร้อยไร่นะครับที่เข้ามามาถึงตรงนี้นะครับใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับก็ควบคุมไฟได้ นะครับก็ เป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรนะครับของชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นสวนมะม่วงนะครับสวนยูคาลิปตัสนะครับแล้วก็พื้นที่ทำการเกษตรนะครับแล้วก็มี ห้างนานะครับเสียหายหนึ่งหลังนะครับฝั่งนี้นะครับเสียหายหนึ่งหลังนะครับก็ งานนี้นะครับก็ได้รับการร่วมมืออย่างดีนะครับจากชาวบ้านแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับที่มาช่วยกันดูแลแล้วก็ควบคุมเพลิงในครั้งนี้ครับ
ตามที่ชมรมเพื่อสุขภาพอำเภอชนแดนร่วมกับเทศบาลตำบลชนแดนองค์การบริหารส่วนตำบลชนแดนโรงพยาบาลชนแดนและสถานีตำรวจภูธรชนแดนร่วมกันทำ เอ็ม โอ ยู จัดเดินวิ่งเพื่อระดมทุนจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลชนแดนและศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลตำบลชนแดนโดยมีการจัดกิจกรรมเดินวิ่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลชนแดนนายแพทย์นิพัฒน์ชัยสุดประเสริฐผู้อำนวยการโรงพยาบาลชนแดนเป็นประธานในพิธีร่วมกับนายประวิตร ฉัตรศรีสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลชนแดนนายกเทศมนตรีตำบลชนแดนพันตำรวจโทประทึงสายโอรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรชนแดนนายสุวิเชษฐ์ยี่ผู้ศรีปลัดเทศบาลตำบลชนแดนร่วมกับแพทย์เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลชนแดนและเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุขได้ร่วมกันมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์โดยมียอดสรุปดังนี้รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท โดยได้จัดซื้อรถนั่งจำนวน สิบ คันและรถนอนจำนวน สาม รถมอบให้กับโรงพยาบาลชนแดนและรถนอนจำนวน หนึ่ง รถมอบให้กับศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลตำบลชนแดนชุดล็อกศีรษะมอบให้กับมูลนิธิชนแดนสงเคราะห์โดยมีนายสมชายนินมูลประธานชมรมเพื่อสุขภาพอำเภอชนแดนและนางสาวเกตมณีอินน้อยเป็นผู้แทนส่งมอบทางนี้ปัจจุบันผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลชนแดนและศูนย์บริการสาธารณสุขของเทศบาลตำบลชนแดนนั้นมีจำนวนมากจึงจำเป็นต้องใช้รถเข็นแบบนั่งและแบบนอนเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยให้ทันการรักษาจากแพทย์ลดอาการเจ็บป่วยที่รุนแรงและลดการเสียชีวิตโดยมีนักวิ่งจากทั่วประเทศสมัครเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่งพันสิบห้า คนซึ่งกิจกรรมเดินวิ่งรอบอำเภอชนแดนนั้นจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา นายสาชัยจำประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพนายกกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพกรรมการกาชาดอำเภอศรีเทพและคณะแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลวิเชียรบุรีออกหน่วยรับบริจาคโลหิตที่หอประชุมเทศบาลตำบลโคกสะอาดเพื่อสำรองโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการเลือดนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมีนายเพิ่มเขตชาตะรูปะนายกเทศมนตรีตำบลโคกสะอาดนำเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลร่วมบริจาคโลหิตนอกจากนี้ปลัดอำเภอศรีเทพครูกศนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสอง ตำบลประดู่งามร่วมในกิจกรรมดังกล่าวมีผู้มาลงทะเบียนจำนวน สิบแปด รายรวมยอดบริจาคโลหิต เก้าพันเก้าร้อยซีซี เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวแทนบริษัทมหาชนจำกัดอัครารีซอร์เสได้รวบรวมชุด พี พี อี หรืออุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคลที่เป็นชุดป้องกันสารเคมีและป้องกันความร้อนได้เป็นอย่างดี ซึ่งปกติชุดดังกล่าวนี้ในอดีตนั้นในช่วงที่มีการทำเหมืองทองจะมีไว้ให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ในห้องหลอมทองคำได้สวมใส่เท่านั้น แต่เนื่องจากช่วงนี้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดไปทั่วประเทศในขณะนี้ ทางบริษัทจำกัดมหาชนอัครารีซอร์เสจึงได้รวบรวมชุดดังกล่าวที่มีอยู่นำมามอบให้กับโรงพยาบาลวังโป่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงหลง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด่านช้าง ในพื้นที่ของตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่ง เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์นำไปใช้สวมใส่ในการปฏิบัติงานและป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ต่อไป ที่บ้านวังไทรทองหมู่ที่หนึ่งตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลซับเปิบนายสุรศักดิ์เหมือนศรีพร้อมกับกำนันกล่ำจันอาวกำนันตำบลซับเปิบและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซับเปิบรวมถึงอสมผู้ใหญ่บ้านเร่งออกดำเนินการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคโครงการป้องกันการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและสร้างความตระหนักรู้ในการใช้ชีวิตประจำวันอยู่บ้านหยุดเชื้อช่วยชาติส่งผลครอบครัวอบอุ่นมีเวลาให้กันมากขึ้นโดยที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลซับเปิบนายสุรศักดิ์เหมือนศรีบอกว่าตามนโยบายของรัฐบาลโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีคำสั่งให้ทุกเทศบาลและทุกอบต.มีการจัดให้เจ้าหน้าที่ออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อร่วมสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนโดยที่ในวันนี้ทางอบต.ซับเปิบได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ออกฉีดพ่นยาในชุมชนจำนวนเก้าหมู่บ้านอาทิตามถนนในหมู่บ้านในซอยและหน้าบ้านของประชาชนทุกหลังรวมทั้งสถานที่วัดโรงเรียนในเขตการดูแลของอบต.ซับเปิบซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่รวม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หลังคาเรือนจำนวนประชากรกว่า สี่พันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด คนทั้งนี้ทางอบต.ซับเปิบจะเร่งออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการแต่ไม่เกินช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาตามที่รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวเพื่อให้ครบทุกหมู่บ้านและนำเจลแอลกอฮอล์รวมถึงหน้ากากอนามัยออกแจกจ่ายให้กับประชาชนตามชุมชนอย่างทั่วถึงนะครับรวมทั้งทางอบต.ซับเปิบเองยังมีการจัดตั้งจุดคัดกรองตรงประตูทางเข้าสำนักงานฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้บริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือมีการวัดไข้เพื่อเป็นการป้องกันและสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้ที่มาติดต่อราชการในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งกำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้
โสมที่ดีในโสมพลัส อร่อยจริงนะโสมพลัส ด มเลยนะส้ม plus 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 ส้ม plus ส้ม plus ส้ม plus ส้ม
โสมพลัสเครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีวิตามิน เอ และวิตามิน บี สิบสอง สูง
ส้มที่ดีในส้ม plus อร่อยจริงนะส้ม plus ส้ม plus อร่อยจริงสิบบาท
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทางข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
โควิดกะยานคนอยู่บ้านก็อยากเมื่อก่อน เงินก็ช็อตงานบ่เดินขาดเขินสุยาง
เอ้ย จะขอกายกลอนออกมาร้องเกริ่นฟังกันนะเพลินเพลิน
โอ้ยแม่
หญิงชาย หญิงชายเดี๋ยวนี้ทุกภัยมาใกล้ตัวนักจึงร้องบอกถามทัก คนไทย คนไทยพอเข้าปีชวดพอสอนี้หกสามพอดี ใช่ไหม ใช่ไหมเราเคยอยู่สุขสบายกันมาหลายปีหันฟังทางนี้หน่อยได้ไหม ได้ไหมไฟไหม้ป่าพาโรคร้อนน้ำท่วมอาทร น้อยไหม น้อยไหมคือทะเลมรสุมมาลุมเราทุกโศกเรื่องเศร้า ไม่เสื่อมคลายไม่เสื่อมคลายสิ่งแวดล้อมเลวร้ายไม่ลดละ มีแต่กองขยะ ทั่วไป ทั่วไปสัตว์ป่าเข้าบ้านละนานๆเห็นนี่มันกรรมมาหรือเวร ใช่ไว้ สร้างไว้ฝูงปลาเกยตื้นช่างขืนคมมีทั้งโศกทั้งตม พากันตาย พากันตายขยะท้องทะเลมันก็มากล้นนี่พอฝีมือคน ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่ใครสิ่งแวดล้อมล้อมรุกเพื่อเป็นทุกข์แท้ เห็นทีจะแย่นะคนไทย
เอชา เอชา ชา ชาชา น้อยแม่
เอิงเอิงเอิงเอยสิ่งแวดล้อมโหมลุกก็เป็นทุกข์แท้เห็นทีถ้าจะแย่ คนไทยพายุลูกเห็บตกเอ้ยก็กระหน่ำนี่มันกำกำกำอยู่ไกลไกล ไกลไกลหลายที่แห้งแล้งกันทั่วทิศจะหาน้ำสักเอาก็ที่ไหน ฝนฟ้าก็ไม่ตกละหัวอกเต้นนี่มันกรรมหรือเวร สร้างไว้ต้นไม้ตายแล้งทุกเหลือลำแสนจะชอกช้ำน้ำไม่มีใช้ ปีชวดอึเช้าแสนหนาวเหน็บนึกขึ้นมามันก็จิตก็กระดองใจ อยู่หันเมืองจีนช้ำดวงจิตอารวาสโควิดที่วางวายมันกระจายจ่ายแจกไปกับฝูงชนมันกระจายจ่ายแจกไปกับฝูงชนไม่ว่ามีหรือจนนะก็ติดได้แวดล้อมเมืองไทยไปต่างประเทศข้ามน้ำข้ามเขต ติดใคร ติดใครทั้งเอเชียยุโรปมันก็บินลาถึงอเมริกา ไกลไกลถูกคนล้มตายเพราะใจประมาทฝรั่งแขกต่างชาติจีนไทยให้มาฟังสักนิดกันนะพี่น้องมาฟังลูกหลานร้องท่านก็ทั้งหลายเพราะเป็นห่วงจึงได้บอกไม่ใช่เบือนบิดหากท่านติดโควิดถึงตาย
เอชา เอชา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 หน่อยแม่
วิทยุก็จัดโทรทัศน์ก็เล่าโควิดเขาก็ว่า อยู่ไม่ไหวประสาทเสียงตามสายพากันออกสื่อมือท่องมือถือ พากันทำโซเชียลก็ชี้ทีวีก็บอกเมืองกรุงบ้านนอกไม่รู้มาจากไหนติดเชื้อสี่วันคันที่คอเจ็บแสบแบบน้อง นึกนายอาการต่อมามันก็สุดยอดลงไปทำลายนะที่ปอดบั้นปลายเพียงสิบสี่วันมันก็รู้ผลอยากดีมีจน จำใจตายกันเป็นเบื่อเมื่อติดโรคอับเช้าเศร้าโศกไม่แจ่มใส ท่านอยู่อย่างนี้กันนะพี่น้องมาฟังคำฉันร้องป้องกันภัย เวลาไปไหนใส่หน้ากากปิดจมูกปิดปากเวลาไอถ้าไม่จำเป็นนะควรอยู่ที่บ้านดูแลลูกหลานไม่ไปไหนให้มันล้างมือถูสบู่แฟ บมันไม่เจ็บนะไม่แสบเอาใจ
เออนะ
ใส่
ชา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 
มีเจลฉีดพ่นคนเข้าออกบ้านในบ้านนอกจริงนะนานายให้อยู่บ้านดีกว่าไรราคีเพื่อป้องกันโรคนี้ไม่กระจาย
เอชา เอชา ชาชาชา น้อยแม่ เออเออมานอนพักอยู่บ้านไม่ลำบากพากันใส่หน้ากา
เออนะ
ก อนามัยล้างมือด้วยเจลและพากันไถถู ล้างมือด้วยสบู
เออ่นะ
ให้สบายกินร้อนช้อนไข่แล้วก็ช้อนมันอยู่ห่างห่างกัน อย่าเข้าใกล้ห่างกันเมตรสองเมตรเขตห่วงห้ามโรคไม่โรคราน
เออนะ
เลวร้ายให้ระวังลูกเล็กเด็กคนชราเพราะว่าภูมิปัญญา น้อยกว่าใครเกลือคอโดยน้ำเกลือเออว่าอุ่นๆบวนทิ้งให้เป็นทุน
เออนะ
นะคนไทยจิบน้ำบ่อยๆนะอย่าคอยตะแบงอย่าให้คอแห้งจิบน้ำอุ่นไว้ดื่มน้ำมะนาวดีจริงหนอรักษาลำคอคลี่คลายออกกำลังกายให้เข้มแข็งมีเรี่ยวมีแรงสู้โรคร้ายจิตใจไฟดี
เออนะ
มีเสน่ห์ที่อากาศถ่ายเท
เออนะ
อยู่สบายให้ท่านคิดบวกนะก็อยู่ที่บ้าน อย่าเที่ยวเพ่นพ่านออกไปไหน แกระบาดโควิดนะชีวิตไว้หวานพากันนอนที่บ้านนะให้สบาย
เอชา เอชา ชา ชาชาน้อยแม่ เฮงเฮง เฮง เฮง บอกว่าเธอจะก็ว่าเธอจะ พากันร้องมาท่านก็สมัยรักยาวให้บันลักสั้นให้ตอนนี้เป็นคำร้องขอจะได้คลี่คลายอยู่บ้านทั้งประหยัด ทั้งออมลูกหลานหอมล้อมก็นอไม่เลวร้าย ลูกหลานหอมล้อมก็นอไม่เลวร้ายครอบครัวอบอุ่นนะพากันหนุนนำมีอะไรนะก็ทำมา
โอ้ยแม่กันไปกันนะ
กันไปจะลดมลภาวะรักษาชีวิตอากาศควันพิษแล้วก็แพ้ภัยเชื้อโรคมันร้ายยิ่งกว่างูพิษแต่ต้องมันก็ติดนาน
เออนะ
ถึงตาย
ชาชาชา
มันมากับใครไม่ออกอาการฉะนั้นอยู่บ้านนอนก็สบายครอบครัวอบอุ่นพากันคุ้นกันเคยสุขใจจริงเว้ยแล้วเราจะบอกไว้
เออนะ
ให้เข้มให้แข็งให้พร้อมให้เพียงและต้องหลีกเลี่ยงไม่ไปไหนฟังข่าวอยู่บ้านท่านก็ควรคิดโควัดโควิดกลัวก็เอาไว้ อย่าวิตกจริตจิตใจละเลิงหยุดการนะบันเทิง แถมท้ายโควิดมันจะวายร่วมใจสามัคคีทำได้แบบนี้แล้วก็ไม่ตายพากันกอบกู้สู้นวิกฤตให้ชนะโควิดกันไวๆเอทา เอทา ทาทาทา น้อยแม่
แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ว